ส่วนทีนี้เรื่องราวของบ้านที่อยู่เนี่ยคุณผู้ชมพยายามจะถามไปว่าเอ๊ะแล้วไม่รู้จริงๆหรอตอนที่ศาลอนุมัติออกหมายให้เข้ามาค้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นชื่อของบิ๊กโจ๊กจริงๆค่ะตอนแรกเราเข้าใจว่าเจ้าของบ้านน่าจะเป็นชื่อสุรเชษฐ์หักพานแต่ความจริงแล้วบ้านทั้ง5หลังนี้ไม่ได้เป็นชื่อบิ๊กโจ๊กแต่ประการใดแต่ว่ากลับเป็นชื่อของบุคคลภายนอกท่านหนึ่งที่ตอนแรกนะเราไม่ทราบเลยนะคะคุณผู้ชมได้ยินชื่อชื่อนี้ไม่ค่อยได้ยินในข่าวนะแต่
ฮะ
อืม
ว่าถ้าเป็นคนในพื้นที่เองแล้วก็รู้จักแน่นอนสำหรับเฮียแต๋มนะคะซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทขนส่งรายใหญ่ในจังหวัดอุดรธานีเฮียแต๋มหรือว่านายชินรัตน์วัฒนกูลค่ะแล้วก็ภรรยาเนี่ยเป็นผู้ครอบครองบ้านทั้ง5หลังภายในซอยวิภาวดี60นี้ก็จะมีบ้านเลขที่146 147แล้วก็148โดย2หลังเป็นบ้านของบิ๊กโจ๊กอาศัยอีก1หลังเป็นบ้านคุณพ่อที่เมื่อวานเราบอกให้รู้ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาไปขอตรวจค้นนะคะส่วนอีก2หลัง ห่างกันไปสักประมาณ100 เมตรเองคุณผู้ชม
อืม
ก็ถือว่าอยู่ระนาบหน้าเดียวกัน
อ๋อไม่ได้อยู่ติดกันเหมือน
ไม่ได้ติดกันนี่ไงเป็น
อ๋อผังจริงเป็นแบบนี้
ทางฝั่งขวาเนี่ยจะมี3หลังทางฝั่งซ้ายเนี่ยจะมี2หลังก็จะเป็นเลขที่ 9/517 แล้วก็ 9/518 นะคะอันนี้จะเอาไว้เก็บของกับเป็นที่พักของลูกน้องด้วยส่วนข้อมูลการจ่ายเงินส่วนกลางของบ้านทั้ง5หลังนี้ก็พบว่าเป็นของเฮียแต๋มค่ะคุณผู้ชม
อืม
โอนเข้ามาให้จ่าย5หลังเป็นเงินกว่า 142,000 บาทส่วนข้อมูลการขอใช้ไฟฟ้าก็ยังเป็นชื่อของเฮียแต๋มอยู่ดีค่ะพูดง่ายๆก็คือเป็นเจ้าของในนามด้วยแล้วก็จ่ายค่าส่วนกลางทั้งหมดด้วยทางด้านบิ๊กโจ๊กนะคะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานก็ชี้แจงถึงประเด็นนี้บอกว่าชื่อผู้ที่ปรากฏว่าถือกรรมสิทธิ์ในบ้านทั้ง5หลังเนี่ยเฮียแต๋มนะจริงๆเฮียแต๋มเขาเป็นคนให้ผมนะเช่าบ้านอยู่แล้วก็มีสัญญาเช่าชัดเจนด้วยในราคา
อืม
50,000 บาทค่ะ
อืม
ทั้ง5หลังเลยป่ะคะ5หลังเลยป่ะคะที่ 50,000อ่ะ
ห้าหลัง
ตกหลังละหมื่นนะคะ
หลังละหมื่น
เออ
อ่ะเช่าไง
ค่าเช่าต่อเดือนต่อเดือน
เหรอคะ
ฮะ
ดิฉันอยู่คอนโดห้องประมาณ30ตารางเมตร
เออ
12,000แล้วนะคะ
อันนี้คือความพึงพอใจ
เออ
อ๋อน่าจะใช่แหละคุณผู้ชมเพราะว่าบิ๊กโจ๊กบอกนะคะว่าด้วยความเป็นญาติกัน
ฮะ
อืม
จะจ่ายให้แพงกว่านี้ก็ได้แต่เฮียแต๋มบอกว่าไม่เอาญาติกันเอาแค่นี้ก็พอแล้วเขารวยอยู่แล้วอะ
อืม
รวยอยู่แล้วก็ดูแลกันได้แค่นี้เองนะคะซึ่งบ้านที่อาศัยเนี่ยก็เคยให้การกับปปช.ไปนานแล้วบริสุทธิ์ใจแน่นอนส่วนเฮียแต๋มเขาก็ไม่ได้ทำธุรกิจผิดกฎหมายซึ่งตัวบิ๊กโจ๊กเนี่ยเป็นคนส่งคล้ามาหาเช่าบ้านอยู่ก็เพื่อความสะดวกเชื่อจริงๆอ่ะคุณผู้ชมว่าระดับบิ๊กโจ๊กยังต้องเช่าบ้านอยู่นะ
เห็นไหม
อืม
ฟังเสียงท่านหน่อยค่ะ
ญาติผมเอง
อ๋อเป็นญาติ
เป็นญาติผมเอง
ที่เป็นคนเจ้าของบ้านใช่ไหมคะคือคนนี้
เป็นเจ้าของบ้านก็คือเป็นญาติผมใช่เป็นญาติผมเอง ก็เป็นญาติโอ้โหเป็นญาติแล้วก็ เฮียแต๋มเนี่ยเขาก็เคยไปให้การ ที่ปปช.ไว้ตั้งเป็น10 ปีแล้วไม่จริงไม่จริงไม่บ้านทั้งหมดเป็นชื่อเฮียแต๋มทั้งหมดนะครับเพราะเขาเป็นญาติผม นะเขาทำธุรกิจถูกกฎหมายอยู่ที่อุดร ไม่เป็นญาติไม่ใช่นามสกุลเดียวกันนะครับคือเนื่องจากว่าผมเป็นคนสงขลานะครับนะอันนี้เป็นญาติผมนะ ผมมีบ้านผมก็ต้องเรียกว่าอันนี้ผมมาเช่าเขาอยู่นะ ผมมาเช่าเขาอยู่นะไม่ใช่ผมอยู่ฟรีๆเดือนนึงเฉพาะค่าเช่าผมจ่ายเดือนละ50,000 นะครับ
ทั้งหมดห้าหลังหรือว่า
ไม่จะก็ทั้งหมดคืออย่างนี้คือผมอยู่แค่2หลังแล้วพ่อผมอยู่พ่อผมตายนะครับเขาเหมือนญาติผมเขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ ผมจะจ่ายมากกว่านี้เขาก็ไม่เอาต้องถามว่า เฮียแต๋มเนี่ยเขาทำผิดกฎหมายไหมนะเขาไม่ได้ทำผิดกฎหมาย นะแล้วผมมีญาติเนี่ยแล้วผมจะอยู่ แล้วญาติผมจะอยู่บ้านญาติเลยไม่ได้เหรอ
ปฏิเสธเสียงแข็งเลยค่ะคุณผู้ชมว่าเป็นบ้านญาติผมเช่าบ้านอยู่จริงๆระดับรองผบ.ตร.เช่าบ้านอยู่แต่ว่าส่วนหนึ่งก็คือเพื่อความสะดวกในการทำงานด้วย
อืม เออ
ครับ
บิ๊กโจ๊กเป็นคนสงขลาแต่ว่ามีญาติเป็นเฮียแต๋มอยู่ที่อุดรธานีเป็นธรรมดาแล้วก็มีญาติอยู่ต่างจังหวัดนะ
อืม ใช่ใช่
อืม
ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าบ้านนี้ทุกอย่างถูกกฎหมายเป็นชื่อเฮียแต๋มจริงๆค่ะซึ่งนอกเหนือจากเรื่องของบ้านเนี่ยเมื่อสักครู่เราได้ยินคำว่าเช่าเขาอยู่ 50,000 บาทใช่ไหมคะคุณผู้ชมตามกฎหมายแล้วล่าสุดคุณผู้ชมเรื่องนี้น่าสนใจเหมือนกันนะปปช.บอกว่าเดี๋ยวจะ
เออ
สำนักงานแห่งหนึ่งค่ะชุดในการสืบสวนเนี่ยจะยื่นขอให้ปปช.ตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินของบิ๊กโจ๊กอีกครั้งหนึ่งว่ามีการรับของเกินกว่า 3,000 หรือเปล่า บ้านนี้เช่า 50,000 มีการรับของเกินกว่า 3,000 หรือเปล่า
เขาตีความแบบนั้นก็ได้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะก็จะยื่นให้ปปช.สอบไง
อ๋อ จะมองว่าจ่ายค่าเช่าบ้านถูกเกินไปอย่างเงี้ยเหรอฮะ
หรือเปล่าและที่เหลือ
อ๋อเหรอฮะ
เออ
ส่วนต่างเป็นการรับเกิน 3,000 ไหม แล้วถามว่าปปช.ใครเป็นคนดูชุดนี้ตำรวจหน่วยไหนปปช.
อ๋ออ๋อเหรอ
ติ๊กตอกติ๊กตอก
อืม
ซึ่งถ้าเกิดว่าตรวจสอบแล้วเนี่ยดูจากทรัพย์สินแล้วมูลค่า สูงเกินกว่าที่มีการกำหนดเอาไว้ก็ต้องแจ้งผู้บังคับบัญชาภายใน
อืม
30 วันถ้าฝ่าฝืนโทษจำคุก 3 ปีปรับอีก 60,000 บาทนะคะ
โอ้เหรอ
อ๋อ
ทุกช่องเลยทีเดียว
เอ้า เราเข้าใจมาตลอดว่าไอ้พวกค่าเช่าเนี่ยมันขึ้นอยู่กับผู้เช่ากับเจ้าของทรัพย์สินเนี่ยตกลงกัน
แล้วบิ๊กโจ๊กก็บอกว่ามีสัญญาเช่านะ
อาจจะถูกกว่าราคาตลาดก็ได้
ก็นั่นน่ะสิ
เออ
ไม่รู้สิก็ชุดสืบสวนเขาจะยื่นให้ปปช.ตรวจสอบอ่ะ
เหรอ โอ้โหคนดวงตกนะ
อ๋อ เออก็จะเล่นทุกทาง
อะไรก็ เออจริงนะ
เมื่อวานก็มีอดีตผู้การก็มาแจ้งความ157บิ๊กโจ๊กด้วย
เออ
ที่คิ้วเข้มๆอ่ะนะ
ใช่ใช่ใช่
อดีตผู้การชลบุรี
อ๋อ
อืม
ฮะฮะดูท่านคล้ายๆการ์ตูนกันนะ
โอ้ทุกทางเลยนะแล้วเป็นตามที่สิงแสเข่งบอกไว้ว่าช่วงกันยาเข้าตุลาเนี่ยเป็นช่วงดวงตกจะมีคนอิจฉาริษยาสกัดดาวรุ่ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องรอก่อน
รอ4
ให้
พักใจ
ปี
มันผ่าน
พักโอ้4 ปีเลยเหรอ
4 ปี
ฮะ